สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นตั้งเรียงราย กันอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ห้ามูล ห้ามูลหรือห้าขี้นะครับ ก็ วันนี้วัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมี มูลแพะหรือขี้แพะหนึ่งส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วน แล้วก็ ขี้นกกระทาหนึ่งส่วน ขี้เป็ดหนึ่งส่วน อันสุดท้ายก็เป็นขี้หมูอีกหนึ่งส่วน ส่วนที่จะมาช่วยให้ปุ๋ยเรา ร่วนซุย นะครับเวลาเราทำปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็จะเติมแกลบไปอีกสองส่วน ในส่วนแกลบนี้ท่านผู้ชมอยากให้ปุ๋ยร่วนซุยมาก ขนาดไหนจะเติมกี่ส่วนก็ได้นะครับสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนได้หมดนะครับท่านผู้ชม นะไม่จำกัดวันนี้ผมจะใส่สองส่วน รวมกับ มูลสัตว์ทั้งห้าอย่างนะครับ ก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับที่ เวลาไปอบรมในเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์นะท่านก็จะให้คำแนะนำและให้ท่องขึ้นใจเลย นะครับ ให้ท่องขึ้นใจเลยว่าขี้หมูนี่กินหัว ขี้วัวนี่กินใบ ขี้ไก่ กินผลอะไรพวกนี้ นะครับหมายว่าขี้หมูก็เหมาะสำหรับในการบำรุงพืชที่เราต้องการกินหัว พวกพืชจะกินใบต่างๆก็จะเป็นพวกพืชที่กินหญ้าเนาะพวกขี้วัวขี้ควายขี้ม้าขี้แพะขี้แกะอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะบำรุงพวกใบนะใบมันก็จะเขียว นะส่วน ขี้เป็ดขี้ไก่นั่นก็จะไปบำรุงพวกผล พวกผลพวกหมากนะครับของพวกไม้ผลอะไรต่างๆอันนี้อาจารย์เขาก็จะให้ท่องให้ขึ้นใจเวลาเรามาใช้เราจะรู้ว่า เราปลูกพืชอะไรเราจะใช้มูลสัตว์หรือจะทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกจะทำแบบไหนวันนี้ผมได้รวมเอาห้ามูล หรือห้าขี้นะมารวมกัน นะครับก็ถ้า เราทำเสร็จ หมักเสร็จ มันก็จะเปรียบเสมือนที่เรามีปุ๋ยสูตรเสมอ เช่นปุ๋ย เช่นปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหก เอาไว้ใช้บำรุงพืชผักของเรา สามารถบำรุงได้ทุกส่วนแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับว่าการทำปุ๋ยหมัก อินทรีย์ห้ามูลหรือห้าขี้เนี่ยจะทำแบบไหนมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนวิธีทำท่านผู้ชมครับก็เอาส่วนผสม ต่างๆนะครับเอาลงไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นขี้หมู ลงไปในถังที่เราจะผสม อันนี้จะเป็นขี้วัว อันนี้จะเป็นขี้เป็ดนะครับขี้เป็ด ขี้เป็ดนี่ไปขุดเขามาเขาขุดมาให้ สำหรับตรงนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับอันนี้ก็จะเป็นขี้นก ขี้นกกระทา สุดท้าย อันนี้จะเป็นขี้แพะครับท่านผู้ชม ขี้แพะนี่ก็จะมีหญ้าอะไรปนมาด้วย ตัวสุดท้ายที่จะผสมให้ปุ๋ยมันร่วนซุย ก็คือแกลบ แกลบดิบแกลบดิบนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะใส่เข้าไปอยู่สองส่วน สองส่วนก็สองถัง ก็เช่นเดิมครับท่านผู้ชม เวลาเราทำปุ๋ย เอาวัตถุดิบหลายๆอย่างมาผสมกันก็จะต้อง ทำการคลุกเคล้าเนาะคลุกเคล้า ตอนนี้ได้คลุกเคล้าพวกมูลสัตว์ทั้งห้าอย่างนะครับได้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ในการทำปุ๋ยหมักทุกครั้งหรือปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สิ่งที่จะทำให้ปุ๋ยหมัก ของเราได้ย่อยสลายนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำนะครับขาดไม่ได้คือเรื่องน้ำ นะ เตรียมน้ำที่จะเอามารดราด ให้ปุ๋ยหมักของเรามีความชุ่มชื้น นะครับเมื่อมีความชุ่มชื้นแล้วจุลินทรีย์ ที่มีอยู่ในธรรมชาติที่มีอยู่ในมูลสัตว์ ทั้งสี่ห้าอย่างที่ผมใส่ลงไปเนี่ย เขาก็ จะเจริญเติบโตและขยายตัว ช่วยกันย่อยสลายปุ๋ยที่ขณะที่เรา หมักไว้นะครับ มูลสัตว์ทั้งห้าอย่างมันก็จะถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชม มีจุลินทรีย์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์จาวปวก จุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์อื่นๆถ้าที่บ้านท่านผู้ชมมี ก็สามารถที่จะเติม ลงไปพร้อมกับน้ำที่เราจะเอารดราดได้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็จะเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่าเห็นท่านผู้ชมหลายท่าน นิยมใช้กันแล้วก็ มีคนทำใช้กันเยอะ ก็จะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ ใครมีจุลินทรีย์อื่นๆก็สามารถใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีก็เช่นเคยอย่างที่ผมเคยแนะนำ ในคลิปอื่นๆ ก็ไม่ต้องใส่ ใช้แต่น้ำธรรมดาหรือน้ำเปล่าๆนะครับจะเป็นน้ำอะไรก็ได้หมด นะครับ อันนี้ผมใส่สองขวดนะท่านผู้ชม นะที่เหลือก็รดราดไปนี่แหละ นะรดราดไปในกองปุ๋ย ใส่แบบนี้จะใส่กี่ขวดก็ได้นะท่านผู้ชมสี่ขวดห้าขวดก็ได้เมื่อเตรียมเรื่องน้ำเรื่องจุลินทรีย์เสร็จก็เอารดราด ลงไปในกองปุ๋ยครับ เอาราดไปก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มา หลังจากลดราดตรงนี้น้ำหนึ่งบัวเสร็จแล้วก็มาคลุกอีกทีหนึ่งผสมอีกทีหนึ่ง ถ้าความชื้นมันยังไม่เพียงพอเราก็สามารถ เติมน้ำลงไปได้นะครับเติมน้ำลงไปได้ ให้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีเช็คดูว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ เวลาเราผสมเสร็จแล้วก็จับขึ้นมาบีบดูบีบแน่นๆ แล้วก็ปล่อยมือ นะครับถ้าปุ๋ยเราไม่แตกเป็นก้อนอยู่ก็ถือว่าใช้ได้อันนี้ก็ ทำการหมักต่อไปได้นะครับ ถ้ามันแตก ร่วนซุยออกเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะผสมชุดนี้ก่อน ความชื้นมันยังไม่ได้นะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปอีก เติมน้ำแล้วก็ทิ้งไปสักพักหนึ่งให้น้ำไม่ได้ซึมลงไป ซึมลงไปกองในกองปุ๋ย แล้วเราค่อยผสมอีกครั้งหนึ่ง ก็ ปล่อยให้น้ำมันซึมลงไปก่อนครับ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ห้ามูลครับผู้ชมหลังจากที่ ได้หมักครบไป หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดู หมักทิ้งไว้ท่านผู้ชม นะครับหมักทิ้งไว้ โอ้โหสวยเลยครับท่านผู้ชม นะครับนี่ก็หมักครบ นะหนึ่งเดือน ก็ความงามของปุ๋ยท่านผู้ชมดู นะครับ ความงามของปุ๋ย สวยงามมากครับท่านผู้ชม นะครับ สวยงามมากก็สำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ นะปุ๋ยหมักอินทรีย์ห้าขี้ปุ๋ยหมักอินทรีย์ห้า ห้ามูลนี่คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของเรา นะครับพี่น้องท่านใดมีปุ๋ยหมัก สองสามอย่างก็มาหมักได้นะครับมีปุ๋ยคอกสองสามอย่างก็มาหมักได้ นะมีสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่างจะหมักรวมกันก็หมักได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไว้แค่นี้ครับฝนตกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ